ตัดหวาย
สวัสดีครับตอนนี้ยังอยู่ในเทศกาล
เอาญาติโยมมีโอกาสจะมาทำบุญยังทันไหม
วันนี้มาปิด
ได้ไหม
ตรุษจีน
ทองวัดมงคล
อันนี้
ช่วงตรุษ
รัตนาราม
กราบเรียนให้ทราบ
จีนเนี่ยมีการ
ตำบลหนองลาน
พี่น้อง
งานของ
อันนี้ยังมาทำบุญกันได้ทุกวัน
ทางพุทธศาสนาก็
อำเภอท่ามะกา
เลยนะ
จะพ่วงงานเพราะว่าตรุษ
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
วันที่ 18เนี่ย
จีนเขาหยุดหลายวัน
เสียงดังหน่อยนึง
อันนี้เพราะว่าเราตัดหวายในช่วงภาคกลางคืนพี่น้องครับ
โรงงาน ต่างๆหยุดไปเลย พ่วง งานปิดทองลูกนิมิตเนี่ยมี
เราตัดหวายทำพิธีตัดหวายเนี่ย
ไป
ในช่วงภาคกลางคืน
มาหลายวัด ก็ได้นำถ่ายทอดมาหลายวัดแล้ว
แล้ว 19 เช้าบวชนาคโบ
เดี๋ยวเอามาลงมาที
ชูโบสถ์หลังไม้
ละวัดทีละวัด วัดนี้วันนี้ช่วงนี้
อันนี้บอกแล้วใครจะ
เป็นคิวของวัด
เป็นเจ้าภาพผ้าผ่อนต้นตะไบผ้าไตรจีวร
มงคล รัตนาราม
หรือใครอยากจะแจ้งชื่อแจ้งนามสกุลอยากจะมาบวช
อยู่ ตำบลหนองลาน
อันนี้ได้นะ
จังหวัดกาญจนบุรี
อยากจะมาบวชได้แจ้งน้องนะ
ก็ได้มีโอกาสเห็นป้าย
เดี๋ยวเราบวชกันในเช้าที่
อะไรเห็นป้าย
19นะฮะ
โฆษณา
จะเป็นเจ้าภาพบวชภาคหมู่ก็ตามอัธยาศัย
ปิดทองฝังลูกนิมิต ก็เลย เลี้ยวเข้ามา
ถ้าจะเอาเป็นไตรเลยชุดหนึ่งก็
มันมีดาวผมไม่ได้ไปรู้ทำไงครับช่วงจีน
ถามคณะกรรมการดูพี่น้องครับนะ
หาโอกาส
หรือว่าจะทำบุญร่วมกันนะ
เลาะเล่นเที่ยวไปเลย แล้วก็มีว่าเที่ยวแล้วไม่ได้บุญได้กุศลด้วย
อันนี้จะมากจะน้อยจะร้อยหรือยี่ อันนี้ดีทั้งหมดเลยพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย
ก็เลยพูดถึงว่า เห็น อดไม่ได้เลย
เราถวายไว้เป็นปัจจัยสี่ด้วยใจประสงค์นะ
เรา ไม่เสียประโยชน์บทสามีงานการกุศลนั่นแหละ
ญาติโยมขวามือของตัวท่านนั้นมือเลยมีตัดหวายไปน้อยนึง
ขอเปลี่ยนดอกไม้ก่อน เพราะเครื่องเสียงมันดังผมต้องอัดต้องหนักต้องออกบรรยายจะเปิดเครื่องเสียงฟังไม่รู้เรื่อง
นะ มีตัดหวายเล่มใหญ่ตรงนั้นบูชาได้
คลิปแรกลงมาแล้วไม่ได้บรรยายดอกไม้
อันนี้บูชาได้เหมือนกันพี่น้องนะ
ฟังไม่รู้เรื่องตอนนี้เราเดินมา
บอกแล้วมีโอกาสทำกันให้ครบจบกันให้ทั่วเดี๋ยวพี่น้อง
ถอดรองเท้า
จะเป็นเจ้าภาพผ้าผ่อนต้นตะไบผ้าไตรจีวร
วางรองเท้า วัดนี้อยู่
หรือจะเป็นจะบูชาราศีปีเกิดสะดอกเคราะห์ต่อชะตาแล้วถามว่าที่วัดที่มีตัวสะดอกเคราะห์ไหม
ออกจากห่างจากถนนใหญ่หน่อยครับถนนหลักถนนเมนเอง ก็เข้ามาลึก แต่ก็
มีนะ
คนทั้งหลายชาวพุทธก็นั่นโน่นแล้วดูหนูน้อยเห็นแล้วกล้องเราไม่ได้อยากออกกล้อง
อยู่หลังโบสถ์นะพี่น้องครับ เข้าพิธีสวดสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
<laughs> อยากกล้องเลอะอะไรเนี่ย
ถวายสังฆทาน
เขาก็
ลงศพเติมน้ำมันตะเกียง
เราก็เลยถ่ายอะไรเลย เขา
เอา
อยากจะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรละ
ออกซีนด้วยแหละ เอามาติดธง
ผูกผ้าสามสี
ติด
อันนี้ก็มี
ผ้าป่าลอยฟ้าก่อน
กระเบื้องตั้งโบสถ์นี่มาหน้าโบสถ์นี่พระป่าลอยฟ้า
ผ้าป่าลอยฟ้า มาใหญ่ได้แล้วติดไป100
เอาอยู่ข้างหน้านะพี่น้องมา
<laughs> มีแล้วโอกาสก็ทำให้เถอะ
เนี่ยพระป่าลอยฟ้าอยู่หน้าโบสถ์นี่นะ
เงินทองเป็นของนอกกาย
ถือว่าได้สร้างคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่นักหนา
ไม่ตายก็หายากชิบหาย <laughs> ตามสโลแกนของเรา
วันนี้มีโอกาสได้มาช่วยกันติดช่วยกันต่อกอศรัทธา
นี่นะครับมีโอกาสมีเงินมีทองไปไม่ใช้ก็เป็นเงินกระดาษนะ
เราถวายไว้เป็นพุทธบูชา
ไม่ใช้เหมือนกระดาษ ใช้เป็นประโยชน์ประโยชน์ทางไหนบ้างประโยชน์ที่ทำให้ตัวเองสบายใจ
เป็นบุญตัวนะ วันนี้จะเป็นแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่แบงค์อะไร
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
โอ้ยไม่เคยคล้องขัดเลยพี่น้องครับ
มีคณะ ครูและนักเรียนคอยเก็บรองเท้า
น้อมรับทุกแบงค์เลย
นะครับผู้ใจบุญก็จะ
ยกเว้นแบงค์กาโม
แบ่งเป็นทุน บริจาคทุนการศึกษา
อันนี้ไม่ต้องเอามานะ
ตอนนี้เราก็มาก่อน
มีมากขอร้อยมีน้อยขอ 20 บาทก็ให้
มาประลำ มาจุดธูปเทียนบูชาก่อน
นะ 20 บาทก็ให้ครับรับวัตถุมงคลไป
บูชา แล้วก็เขียนชื่อลงใบนั่นแหละตามสไตล์ของ
แต่ถ้า 100 บาทนะ รับไปเลย
ที่บูชาก่อน
เลือกเอาเลือกเอา พญาเต่าเรือนหลวงปู่ปันกวิตโล
เยอะ
รุ่นมงคลเรียกทรัพย์
เดินทาง
หรือว่าจะรับผ้ายัน
ตะเวนเลยครับตะเวน
หลวงปู่ปันกวิตโล
ไปทั่วช่วงเทศกาลปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ย
รุ่นมงคลเรียกทรัพย์เช่นเดียวกันอันนี้ให้เลือกเอานะ ไม่ได้ขายนะ
ที่ผมพูดไปเอาก่อนว่า
ปกติอยู่ในบูธนะ
มีงาน ปิดทองเกิดภาวะ
ผ้ายันเนี่ย 499 ไม่ใช่ไปถามเลยอาจารย์โจ้ดูกันนะ
การหมุนเวียนรายได้เกิดการใช้จ่ายในชุมชน
เจ้าวาดวัดหนองกระทุ
เกิดการจ้างงานเกิดการ
ท่านบอกว่า
จ้างงานคือจ้างเครื่องไฟเครื่องเสียง
ถ้าอยู่ในบูธ 499
เกิดการ ซื้อขายอาหารมาปรุง
ตอนนี้มา ใครมาต่อไปตั้งโบสถ์ที่ 9 ติด 9 ขอซื้อไม่ขาย
รับ ประทาน พวก แม่ค้าก็ขายของเขาเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
ไม่ขายนะ
หมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
ใครจะมาขอซื้อพระยันหลวงปู่เนี่ย 100 ไม่ขาย
เงินทองก็จะหมุนไป ตามสโลแกนของ รัฐบาลนั่นแหละ
ขอฟรีละ
แต่หารู้ไหมว่า
โอ้จ้างก็ไม่ให้
วัดนี่แหละเป็นตัวขับเครื่อง
ขอฟรีจ้างก็ไม่ให้
พุทธนี่แหละตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทย
แต่ถ้าทำบุญ
เงินหมุนไปเวียนไปใช้ซื้อ
100 บาท ต่อแบงค์ตั้งโบสถ์เลือกเอาเลย
อิฐหินปูนทรายสร้างเจดีย์สร้าง
จะเอาอะไรล่ะ
โบสถ์อุโบสถ สร้างเสร็จแล้วเงินหมุนไปแล้ว
จะเอาพระยันหลวงปู่
ก็เกิดการจ้างงาน
หรือจะเอาพญาเต่าเรือนหลวงปู่ปันกวิตโล
ทางค้าได้กำไรได้เก็บภาษี
เลือกเอาหน้า
เสร็จแล้วก็มาติด
ให้เอาเลยครับเลือกเอา
ไม่ว่างานศพเกิดการเสียจ่าย
บอกแล้วขอซื้อก็ไม่ขายขอฟรีก็ไม่ให้
ปิดทองลูกมิตรงานใหญ่เลย
ให้เฉพาะญาติโยมที่ตั้งจิตตั้งใจต่อแบงค์ตั้งโบสถ์
ดูซิจะเกิดการจ้างงานเงินหมุนเวียนไปขนาดไหนครับ บริจาคเสร็จก็ต้อง
100 บาท
เอาไปจ่ายค่าที่เราลงทุนให้ก่อนเลย
อันนี้ให้นะ
ดูที่ค่าน้ำค่าไฟ
ให้ครับ แต่หลวงพ่อให้ญาติโยมไปบูชากัน
ค่าน้ำมัน คนจะมาทีต้องเสียเงินควักตังค์มาเท่าไหร่
แต่ปลาป่าลอยฟ้าก็อยู่ตรงนี้
มาแต่ละวัดเด้อ มาแต่ละวัดที่ทำบุญอย่างน้อยคนหนึ่งต้องน้อยตกลงน้อยสัก
เดี๋ยวไปโชว์เรื่องอะไรเล่นได้อย่าเล่นไปโชว์นะ
300หรือ 200ตามส่วนนั้นนะ
รับดอกไม้ธูปเทียนทอง
แต่คนมีตังค์เนี่ยอันตวัดละ 500แล้วแต่ใครมีเงินมากกันเนาะเงินน้อยแต่เราก็
มะลิมาลาบุพามาลา เดี๋ยววันนี้วันแรกเนี่ยสดจริงๆพี่น้องครับ
500 เนี่ยก็เต็มเกินกันนะวัดแต่ละวัด
สดทุกกรรม
ปิดทองลูกวิทย์ลูกแรกก่อนครับ
งานทุกโชครอทุกคนมา
ข้างหน้าเลย ไปลูกที่สอง
ที่ตั้งใจที่จะมาสร้างกุศลนะ แล้วบุญก็เริ่มต้นจากดอกไม้ธูปเทียนทองนะ
เจ้าก็มาติดเหมือนกัน เป็นได้หมดแหละ ว่า
บุญงานผูกพัดตักบ่ายต้องเริ่มต้นอย่างแรกเลยพี่น้องครับ
ไป เด็กเล็กเด็กน้อย
อันนี้เริ่มต้นจากดอกไม้ธูปเทียนทองที่วาง
มีแต่ความคิดของคนพุทธนี่แหละ
อันนี้ท่านไม่ต้องถามใครเลย
ปิดทองเพื่อจะได้ชีวิตจะได้เป็นอาณาเขต
เนี่ย
แบ่งเขตทำ
บุญเท่าไรก็ตามปัจจัยใจ
กิจกรรมของคณะสงฆ์นี่แหละงานพระสงฆ์ชีวิตของพระ
บุญจะถูกจะแพงก็อยู่ที่แรงศรัทธาของเรา
พระสงฆ์พระสงฆ์
บุญเริ่มต้นจากอะไรบุญเริ่มต้นจากศรัทธานะ
ทำให้เกิด ความผูกพัน
บุญไม่ได้เริ่มต้นจากปัจจัยนะครับเป่าโจโย
มันเป็น อุบล กุศโลบาย
แล้ว
ของสมัยโบราณไม่ว่าการจัดงานศพทำบุญ7 วันทำให้เกิดการ กดความระลึกถึงกันความกตัญญูกตเวที คนเรา กลัวจะได้เกิดมาเป็นญาติเป็นน้องเป็นพี่เป็นเพื่อนกัน มันไม่ใช่ของง่ายๆเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติถ้าไม่มีวาสนาร่วมกันไม่ได้มาเกิดเป็นพี่น้องเป็นญาติกันหรอกครับ สังเกตได้เลย เกิดโน้นไปเกิดตะวันตก มันออกทะเลทรายไปอยู่ตกตรงนี้ในประเทศที่ลบลาฆ่าฟัน ต่าง ศาสนามีความคิดความอ่าน มีคำสั่งสอนที่ ไม่เหมือนพุทธพุทธจะมีความไม่น่ายิ้มแย้มแจ่มใส ใครมาใครไป แบ่งปัน แต่เขาไม่รู้เขาคิดไงเนาะเขา ไม่ใช่กูก็ฆ่ากันไปเลยนะของเรานั้นนะ ใครไม่รู้ว่าคิดเองมองเองนะทุกวันนี้กำลังลบลาคาฟัน อยู่ที่ไหนก็ความวุ่นวายแต่เขาที่นั่นแหละแต่ชุมชนชาวพุทธ ใครมาอยู่ได้ก็ได้สบาย ไปอยู่ ที่ศาสนารวมความพุทธที่พุทธต้องพุทธส่วนใหญ่นะก็อยู่สงบร่มเย็น แต่สังคมคนอื่นนะสังคมอื่นถ้าเราพุทธเนี่ยไปรวมอยู่กับเขาเนี่ย เขาก็จะเบียดเบียน หาเรื่องไล่เอารัดเอาเปรียบนะ ดูทัดนะ ผมตอนเดินภาคใต้นะคนพุทธตามเราคิดดู จะฆ่าไล่ เอาที่สวนยองสวนยาน <laughs> ไม่รู้แล้วเขาว่าไปแล้วนะตามเขาเล่ามา คนมาเล เอาคนมาเอารัดเอาเปรียบคนที่ไม่ใช่นับถือเขาอะ แต่เรา คนมาอยู่ได้อิสรภาพได้สิทธิเหนือคนท้องที่คนพุทธอีก ยังไม่พอใจ ยินข่าวจะออกกฎหมายมาใช้โอ้กฎหมายก็เหมือนกับแยกการปกครองแยกรัฐเลยตัว คนโง่เนอะที่จะยอมรู้ แต่คนโง่มันก็อาศัยเงินยัดก็หายเนอะคนสังคมคนไทยนะ เอาเงินนางสัก50 ล้านก็เอาแล้วยกมือให้นะ เดี๋ยวยกเดี๋ยวยื่นญัตติให้เขาด้วยนะ ว่าผมพูดมากแล้วปิดทองมาแล้ว ลูกที่1 2 3 4 5ลูกที่5แล้ว นี่ก็ สาว มาติดทอง สิบเด็กดึงสาวเล่นเต็มซอย แล้วก็ปิดหน้าเหมือนกันแล้วก็คอยบรรยาย
เอาสายมงคลออกจากศีรษะแล้วรับวัตถุมงคลนะ
นอกจาก เสียงเพราะเสียงข้างนอกมันแรงเรื่องเสียง
เสร็จแล้ว มาทำบุญลงศพสัก5 บาท 10 บาทเป็นการสะเดาะเคราะห์นะซื้อลงศพกัน
มันยากมาได้แทนไม่ได้ ก็เลย
นะ
บรรยายข้างนอกลักษณะ
เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับญาติโยมนะทำบุญสัก5
ฐาน นี่วัด
บาท 10 บาทก็ได้มาเลยครับเสร็จแล้ว
มงคลรัตนานาม
เสร็จพิธีแล้วมาทางนี้ได้เลยนะ
ไปหลายวัดวันช่วงนี้วันเดียวไปหลายวัดเลยล่ะ
มาทำบุญกันลงศพเนี่ย5 บาท
วันละพัฒสมงสมงตะเวนปิดทองลูกมิตร
10 บาทเท่านั้นแหละนะ พี่ชายว่าไงสะเดาะเคราะห์แล้วไง
ทำบุญตามซุ้มต่างๆติดกระเบื้องอะไรมั่ง
ไปนู่น ปุ๊บสะเดาะเคราะห์รู้เลยเดี๋ยวพี่ชายบอกกล่าวทำบุญลงศพนะ
เงินทองได้มาก็ใช้ทำบุญไปเลย
เนี่ย5 บาท 10บาทเป็นการสะเดาะเคราะห์นะ
อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์แก่ชุมชนนั่นแหละ
พี่ชายสะเดาะเคราะห์ไปได้รู้เลย
เราคิดว่าคนมันจะได้บุญแล้ว
ไปดอกไม้ธูปเทียนนั่นรู้เลย
มันอยู่ที่ความสบายใจแล้วก็เอาได้เงินนี่แหละมาหมุนเวียน
มาคนเดียว อ๋อรอครอบครัวก่อนนะ
ทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้น
นี่แหละ สะเดาะเคราะห์เสร็จแล้วแม่พี่สาว5บาท 10 บาทก็ได้นะเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงบารมีกันไปตรงนี้
เอาง่ายๆแค่นี้ ก็คุ้มนะ คนไม่เข้าใจ พูดกันแหนกันแหนมันไม่ทำนะยังเอา ว่าเขาอีกนะ
ทำบุญลงศพกันนะครับแล้วแต่นะ
นี่แหละ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างแท้จริงในคนไทย
อันนี้เป็นที่ทราบนะครับ
วัด ศาสนาพุทธ
ราคา ทางวัดวามีสูงเลยครับทางวา20 บาทก็
เกิดการจ้างงานกิจกรรม งานศพงานอะไรเมื่อมีการซื้อขายมีการหมุนเวียนรายได้หมด
พี่ชายว่าไม่จบ
การสร้างงาน
จบ
นี่แล้วเกิดเงินทองเลย
คณะสงฆ์ไม่จบคณะกรรมการอยู่ที่เลยนะ
ลูกที่ 8แล้วครับ
ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้จ้า
ช่วงนี้ลูกที่ 8 นี่แหละ
ตรงนี้นะ
เพราะตรุษจีนนะเสียเด็กเขาดี <laughs> มีการโชว์ตรุษจีนนะ คนไทยเจ๊กทาง ของหมดอะเทศกาลใดคนไทยมันเปิดกว้างอยู่แล้วยอมรับไม่ได้ รังเกียจเดียดฉันกับสังคมอื่น คนถึงมาอยู่ประเทศไทยได้อย่ายิ้มแย้ม มาอยู่อย่างสบายมันนะยังเข้ามาเอารัดเอาเปรียบอีกนะ พวกภูเก็ตพัทยาเนี่ยรัสเซียมันยึดมาแล้ว จีนนี่เขามายึดต่อไหนทะเลาะกัน คนรับผลประโยชน์ก็คือ นักการเมืองท้องถิ่นนะตำรวจ พูดไปเดี๋ยวก็ มาฟ้องผมอีกแล้วผมไม่พูดหรอก ข่าวบอกเยอะนะโอ้หนูน้อยหนูน้อย เสร็จแล้ว ปิดลูกที่8เรียบร้อยแล้ว เราขึ้นไปปิดลูกที่9คืออยู่ในพระอุโบสถเอง ดูคนมาเด็กเล็กลูกลุงลูกจุงหลาน มาร่วม การปิดทองฝังลูกนิมิต นี่เราก็ ดูอุโบสถสวยงามไม่ใหญ่ ขนาดกำลังดีฮะเพราะว่างบประมาณสูง จะได้แต่ละหลังแต่ละคน เงินมาจากทั่วแต่ละทิศคนละบาท2 บาท10 บาท100 บาท1,000 บาทก็จะได้อุโบสถแต่ละหลังเกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจ โอ้สวยงามครับดูครับดู เด่นเป็นสง่า ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภาพทรงรัดที่เราไป ก็เหมือนกันก็แต่เป็นภาพมันดูจะ มีทรงคุณค่าหน่อย ยังเป็นผ้า คล้ายๆวาด ตอนนี้มาถึงไหมพระอุโบสถคนเยอะเหลือเกินต้องรอคิวเลยครับ ไม่อยากไปเบียดกัน ถ่ายรูปบันทึกภาพบรรยากาศไปมา คือว่า ติดช่วงส่วนมากทุกวัดจะ ปิดฝังรุ่นวันที่18เริ่มงานตั้งแต่วันที่9ถึง18วันที่8ก็ สวดเขาเรียกว่าอะไรฝังลูกนิมิตตัดลูกนิมิต แล้วก็วันที่19การบวชแรก บวชคณะพระ ชุดแรกเลยนะ ไปบวชแรกครั้งแรกในวัน โอ้ดีครับดีครับดีครับของคนใหญ่เยอะ มาดูมาปิด ตัดอ้ออะไรมั้ง ทองคำไฟสดมาตีเป็นแผ่น โอ้ คนโบราณ ลองปิดมากเลยนะ ปิดทองหลังพระข้างบนนี่หว่า ก็จะเสร็จแล้วงานคนเต็มเลยนะ ทองเลย ให้เรียบร้อยเนียน เขาไม่ใช้ เดี๋ยวทำเอง <laughs> ตอนนี้แล้วเรา มาติดลูก ที่9เลยดีกว่า ดูภาพบรรยากาศบนเขากัน ไม่ค่อยใหญ่ครับ ที่ฝ่ายรอบนเปิดหนองวัดคือวัด ตะคอใหญ่กว่านี้หน่อย วัดป่าภูมิรัตน์ใหญ่กว่านี้อีก ปิดว่างแล้วปิดเลย แต่เอากระดานที่เราเขียนชื่อเขาก็เขียนไม่เขียนไม่รู้เลย ประธานอยู่สูง
สะดุ้ง
ปิดทองเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มาดูบรรยากาศรอบๆกัน ของใหม่ครับกำลังดูสีสดใสอยู่ นานๆไปอาจจะหมองด้วยกาลเวลาความดูสวย ฉูดฉาดอยู่เลย
เขียนชื่อเขียนนามสกุล ทำบุญใส่ไส้ในหัวใจเย็นสบาย
อืม สวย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 
แต่นั่งฟังโน้นก็พักผ่อนหย่อนใจให้เย็นสบายครับพี่น้องครับ ทำใจให้ตรงทำใจให้เที่ยง
อืม
อย่าได้เตียงเอียงว่างๆระวัง
แต่ละที่
อะไรไปนั่ง
ก็ได้ช่าง
เขียน
ความสามารถแตกต่างกันไป
ทำบุญไปที่ข้างไปว่า
ดูตามขนาดกำลังทรัพย์กำลังทุนแล้ว ถ้ามีทุนเยอะอาจจะได้ของดีมีช่างดีๆฝีมืออย่างนี้ก็ถือมีฝีมือ
จริงๆตั้งแต่เมื่อวาน
ใช้ได้ไป
อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อวัดมงคลรัตนาราม ติดยาตานุติดกัลยาณมิตรติดหลวงพ่อพระครูประหลัดธรรมวงศานุวัฒน์เจ้าวาด
มาดูบรรยากาศในรอบ สวยงามพระ
ในที่เราเรียกกันรู้จักหลวงพ่อ
ประธานองค์ไม่ใหญ่แต่ก็อยู่สูง
โอ้โหเมื่อวานนะพี่น้อง
สูงกว่าโบสถ์สูงกว่าประตูเข้าอีก
ตั้งแต่บ่ายเนี่ยนะ ตกกันมาดีนะ
เดี๋ยวเราออก
มีโอกาสได้มาสร้างบุญสร้าง
ไม่มีน้ำออกมีน้ำอยู่
ไปมาแล้ว
บารมีกันแบบนี้นะ คุยสตัดตกมาไม่ดีป่านี้ไม่ได้อยู่ถึงตรุษจีนแล้ว ปีใหม่นะพี่น้องนะ
สวยงามสวยงาม
ทุก7 วันอันตรายนะโอ้โห
ช่วงนี้ก็วันบ่ายนะ ก็ตกเอนนอนแต่เช้าเลย
อันนี้ขึ้นหิ้งกันไปหลายร้อยนะ บาดเจ็บกันหลายพัน
ไปมีอีก
จังหวัดสุพรรณบุรีนะดู
3-4 วัดในใกล้ๆบริเวณเดียวกัน
ส่วนทางจราจรนะ
ก็จะได้
โรงงานพลุระเบิดโอ้โหพี่น้อง
มา ใครมา ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายปราศัยยกมือไหว้เด็กไหว้ผู้ใหญ่ เจอคนรู้จักก็ไหว้กันเนี่ยเป็นที่ชุมนุมเจอคนรู้จัก คน ก็จะมาคนเฒ่าคนแก่เด็กเล็กเด็กน้อย ผู้ใหญ่อายุ เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนที่เราได้ฝึกได้ แล้วว่าได้อบรมสั่งสอนนั่นเองผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งเรา ไม่รู้จักกันแต่ว่าเรามีอายุสูงกว่าหรือเราอายุน้อยกว่าเราไหว้เขาก่อน ธรรมเนียมของคนไทยชาวพุทธเอง ทำติดพระบาทครับตอนนี้ เราเกิดวันอะไรดี เกิดวันเสาร์ เป็นซะเลยไม่ใช่นี่ปีจอ ปีนักษัตร ปีจอ เดือนจอ ปีเจ็ด ปากหมา <laughs> ไม่ใช่นะปีหมาปีหมา ความซื่อสัตย์ประมาณ นี่แหละเรา มาถึงเรายกมือไหว้ผู้ใหญ่เราก็ไหว้ตอบเราไม่รู้จักก็ยังไหว้คนไทยอย่างนี้แหละ เราไงเราเป็นพระโส เวลาสละเวลามา สวัสดีครับเนี่ยก็รับไหว้แล้ว เรา จะสอบถามอะไรเขาง่ายเรายกมือไหว้ก่อนคนไทย เราเป็นเด็กเราต้องไหว้ผู้ใหญ่ก่อน แต่ผู้ใหญ่ไหว้เราก่อนก็น่าเกลียดนะ ตอนนี้ว่าจะ วนสิทธิ์ทองแล้วก็จะวน สร้างกองกุศลต่างๆ ซึ่งมีต่างๆที่ข้างๆจะทำอะไรนะ แวะดู
สัพพะโส ภวะตุ
นี่แวะ ดูข้างนี้นะ มาสร้าง ระฆังกระดิ่งที่จะแขวนในโบสถ์ จะแขวนพระโบสถนะเก่งกังเก่งกัง เห็นชื่อจารึกติด รวมทำ
พี่ผู้ชายเอาสายมงคลออกจากศีรษะ
อันนี้คือ ตัวติด หลอดไฟ
สายมงคลออกจากสระเลยสายมงคลออกจากศีรษะเลยเจ๊จ๋า
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เสร็จพิธีแล้วนะ แต่น้องสาวถอดหมวกออก
ทักทาย ถามกล่าว
น้องสาวเอาหมวก สีแดงนั่งหน้าเลยไม่เป็นไร
อะไรนะเขาบอกว่าให้คนข้าง
เสร็จแล้วประเคนเลยพานอยู่ข้างหน้า
กี่บาทก็ได้นะ เราเอามั่งกี่บาทเราหน้าใหญ่อยู่แล้วครับเอาลูกใหญ่เลย100
เดี๋ยวจบอธิษฐานก่อนนะ
บาท
มีมาเลยครับนะต้องการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามาเลยเก้าอี้ว่างตรงไหนนั่งตรงนั้นเลย
ตั้งเข้ามานี่ก็เริ่มหลายร้อยเลย ติดต่อชื่อ
เก้าอี้ตรงไหนว่างนั่งเลยนะฮะ
หน้าใหญ่แต่มีตังค์ครับ <laughs> ในการทำบุญไม่ยอมแพ้แล้วเรา
มีพานดอกไม้จบอธิษฐานนิดนึงแล้วเสร็จแล้วประเคน
แข่งทำบุญ
พระคุณเจ้าได้เลย
ก็
พระคุณเจ้าได้เลยประเคนเลยครับมีไหมท่านใดจะสะเดาะเคราะห์ใช้เวลาประมาณ10 นาที
ได้เต่า ได้เต่ามาด้วย
เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อตาเสริมบารมีให้กับตัวเราสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในเคราะห์รายเดือนเคราะห์รายวันเคราะห์รายปีกลางคืนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอภิชารู้เรารู้เลยที่พระคุณเจ้าเลย
เสาเรือน นี่คือช่อฟ้า เรามาสร้าง
ใครไปหา
นะหลวงพี่
กระเบื้อง
บอกโยมด้วยบอกโยมด้วย
เบื้องผู้บวช
ให้วิญญาณ ให้การศึกษากิจการร้านค้าที่ไร่ที่นา
มีลอตเตอรี่โอ้โหลอตเตอรี่วัด ซื้อแผงหวังรวย
โอ้โหให้เรามาหมด
หวังมีกับหวยหวังรวยกับพ่อเมียนี่ยากอะ
คนนี้มีโอกาส 20 บาททำบุญให้พ่อต่ออายุให้แม่
สโลแกนผม มันจะหา
20 บาทจนให้มันรู้กันดิ
เมียรวยๆนี่
ไม่จนแล้วนะ
แต่เมียรวยไม่ข่มเลย
โอ้โหสองพี่น้องนี่ทำบุญเท่าไหร่
หวังมีกับหวยจะซื้อหวยยังถูกก็ไม่ถูก
500เฮ้โอ้โหน่าชื่นใจพ่อคุณเอ้ย
อันนี้เราออกมาหน้าโบสถ์ มีหมอนนั่นมันเลอะเลย
โอ้ยพ่อคุณพ่อโทนหัว โอ้ยแม่บัวแม่แรงน้ำส่งพี่น้องกับประคับประคองกันมา
ซื้อลอตเตอรี่มา เสี่ยงดวงสักหน่อย เขาบอกว่ามีกับหวยหวังรวยกับพ่อเมียมันยาก
เอาอันนี้ต่อแบงค์สร้างโบสถ์อีก
หวยขอลุ้นมั่ง
500 บาท
รวยกับพ่อเมียเดี๋ยวเมียมาข่ม
อันนี้ก็ต้องขอประกาศอนุโมทนาเนอะ
พอตามาเปลี่ยน ข่มเรา
โอ้โห
เนี่ย
น่าชื่นใจเกิน
ยังไงไม่มีใครเอาเลย เอามีเดี๋ยวเราไม่เอาเองครับ
เนี่ยเดินเลี้ยวมาเลยสองคนพี่น้อง
ได้ไล่กลับแล้ว
อันนี้เขาประคับประคองกันมานะ
มีนักเรียนมาช่วยงานวัด
แต่อันนี้คู่บุญคู่บารมีจริงๆพี่น้องครับทำบุญไม่มีใครขวางใคร อันนี้เรื่องจริงๆนะ
เรา
อันนี้เขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีกันพี่น้องนะ
ไม่ได้ให้รองเท้าเขาใส่ไว้ผมนึกเลย แต่ไม่ได้ใส่ตู้นะครับ
ทำบุญนี่ไม่มีใครเบรกใครเลยพี่น้องครับ
ระวังขี้ มาเลย
เอายังไงก็ต้องขออนุโมทนาเนอะ
แต่ทำบุญมาแล้ว นี่ครับมา
เอาอันนี้เป็นเจ้าภาพตั้งโบสถ์ต่อแบงค์ตั้งโบสถ์อีก 500 บาท
ร่วมปิดทองฝังมิตวัดมงคลรัตนารามใครเห็นก็ มาได้มาก็อนุโมทนาร่วมได้นะครับอนุโมทนาสาธุกับผมด้วย
เอาอันนี้ก็ต้องขอประกาศอนุโมทนาเจ้าค่ะ
ถือว่าได้มาร่วมกันนะครับผม
โอ้โหวันนี้ชื่นใจมีครบหมดเลย
โอ้